น้ำล้นคลองแล้วทุกคน คุณนะ ฝั่งโน้น อันนี้คลองหมู่บ้านวังไทร น้ำแดงเถือกเชียว แต่ว่าบ่หลายเท่าปีนั้นพี่น้อง ปีนั้นหลาย น้ำมาแฮง สะพานวังไทรทางไปม่วงลีบ โอ้ น้ำเชี่ยวเลย โอ้ มาเป็นขบวนเลยนู่น
ไปก่อน
โอ้ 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 ถ้ามาอีก 3 คืนนี่รับรอง ถึงคอสะพานแท้ละพี่น้อง เออ โน่นทาง
ชนโครมเลย
ดังปงปังปงปัง ทำไมคุณออก นึกว่าไม่เอาร่มมากาง นี่ไงเขามีไอ้เตือนภัยเนี่ย
ที่วัดบ้านหนองฝน
เออ ที่บ้านกำนันร้องอยู่ทั้งคืนนี่ไง ว้าวว้าวว้าวอยู่
น้ำเริ่มลดลง
ตัวเองอยู่บนภูเขายังจะมีว้าวว้าว จะหนีไปไหน
น้ำเป็นสะพาน
ดู
โน่นแล้ว ใครเก็บไว้แน่นสบายแล้ว <laughs> ใช้ได้
มาสงสัยมันเป็นถังที่เขาทำ
อยู่ในสวนน่ะ ริมคลอง
เออ ขยะมาเป็นไอ้นั่นเลย เมื่อกี้ต้นไอ้นี่มันสะเทือน ฉันนึกว่าสะพานสะเทือน โน่น
มันจะไปตรงมันแล้ว
โน่นม่วงลีบ
นั่นไงทางที่นั้นก็ลงเลย
โอ้ย ไหลแฮงขนาดพี่น้อง
เดินไปดู
คุณน่ะ
คนเดินมาซื้อของ รถมาไม่ได้
ท่วมเต็มสะพานวังไทร ก็ไม่แน่แหละ ถ้ามันมาอีก 2 วันน่ะ อันนี้มันยังเหลืออีกนิดนึง มันก็จะจูใต้สะพานแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นบักเดื่อ พุ้นน่ะ มันไหลมา สวนปาล์ม คักแน่